ไทเฮา ไทเฮา ไทเฮาทรงพระทัยเย็นไว้เย็นไว้ก่อน เสี่ยวหลีรีบเอายาลูกกลอนขวดสีฟ้าของหมอหลวงหลี่มาเร็ว อยู่นี่นี่ รีบเทยาเม็ดหนึ่งออกมาป้อนไทเฮาก่อน ยังมียาขวดสีม่วงด้วยเปิดเร็วๆสิ ได้ได้ โอ๊ะ มู่ไคเวยรับฟังเสียงความวุ่นวายที่ด้านหลังอย่างสงบ สายตาจ้องตรงไปยังภิกษุที่มีสมญานามว่ากวนทั้งห้าคน นางพอจะมองออกว่ากวนจือที่มีอาวุโสสูงที่สุดกับกวนชิงที่มีอาวุโสน้อยสุดไม่เหมือนคนที่รู้วรยุทธ์ แต่กวนจีกับคนที่เหลืออีกสองคนไม่ใช่คนที่จะรับมือได้ง่ายๆ หากพวกเขาสามคนร่วมมือกัน นางจะมีโอกาสชนะเท่าไรกันนะ ทันใดนั้นก็มีเสียงทุ้มนุ่มของบุรุษดังมา เสี่ยวหลีส่งขวดยาให้ข้าเดี๋ยวข้าจัดการเอง ทันทีที่เสียงนั้นดังขึ้นความวุ่นวายโดยรอบก็คล้ายจะสงบลงได้ชั่วขณะหนึ่ง ทำให้มู่ไคเวยอดปลายตาไปมองอย่างรวดเร็วไม่ได้ นางเห็นไทเฮาพิงร่างอยู่กับอกของพระราชนัดดา คังอ๋อง พอนางข้าหลวงเปิดขวดยาสมุนไพรได้แล้วก็วางขวดยาใส่มือคังอ๋อง เวลานี้ไทเฮายังไม่หมดสติแต่สีหน้าแย่มาก ส่วนคังอ๋อง มู่ไคเวยเหลียวไปมองก็เพียงศีรษะที่ก้มต่ำของชายหนุ่มกับเรือนผมสีดำขลับดุจเส้นไหมที่สวมรัดเกล้าหยกมุกแอและทิ้งตัวให้สยายคลุมบ่า เสี่ยวมู่จือ เสี่ยวมู่จือ ไทเฮาสูดกลิ่นยาสมุนไพรโดยมีนางกำนันช่วยลูบหลังและนวดเฟ้นตามจุดต่างๆให้นางช้อนตาขึ้นเรียกด้วยน้ำเสียงอ่อนล้า มู่ไคเวยก้มศีรษะรับคำ ทรงหลบอยู่ข้างหลังก่อนไม่ต้องตกพระทัยนะเพคะ นางพูดยังไม่ทันจบคำกวนจีก็นำศิษย์น้องลำดับห้าและหกลงมือแล้ว เป็นการต่อสู้ที่ดุเดือดยิ่ง มู่ไคเวยเดาความคิดของฝ่ายตรงข้ามได้นานแล้ว เมื่อเรื่องดำเนินมาถึงขั้นนี้ก็ไม่อาจหนีได้อีกต่อไป วิธีที่ดีที่สุดคือจับผู้สูงศักดิ์ทั้งสองเป็นตัวประกัน เพราะไทเฮาและคังอ๋องย่อมเป็นยันคุ้มภัยชั้นยอด สามารถทำให้พวกเขาค่อยๆเจรจาต่อรองกับราชสำนักได้โดยไม่จำเป็นต้องดิ้นรนหาทางรอดเอาเอง ทว่ามู่ไคเวยกลับถ่วงเวลาเอาไว้ได้ ขณะที่พวกเขาไม่อาจปล่อยให้เวลาล่วงเลยได้อีกต่อไป